วันนี้ก็มาส่งงานแบบหล่อเสารั้วลวดหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวสิบสองเมตรนะครับจำนวนสองโต๊ะด้วยกันนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะครับ นี่ก็พามาดูแบบหล่อตัวเก่านะครับที่ลูกค้าใช้ประจำการอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับเสารั้วสามนิ้วสิบสองเมตรนะครับของเก่านะครับสามโต๊ะด้วยกันนะครับแล้วก็ สามนิ้วหกเมตรนะครับหนึ่งโต๊ะ กำลังการผลิตรวมนะครับนะครับสามนิ้วสิบสองเมตรเนี่ยจะได้เก้าสิบต้นนะครับที่ความยาวสองเมตรต่อครั้งนะครับมีสามโต๊ะก็สองร้อยเจ็ดสิบครับ แล้วก็หกเมตรเนี่ยก็จะ อ่าสี่สิบห้าต้นรวมกันเป็นสามร้อยสิบห้าต้นนะครับอ่าอันนี้กำลังการผลิตเก่านะทีนี้มาดูตัวโต๊ะกันนะครับ ตัวโต๊ะลักษณะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวที่ตัวชิ้นงานที่หลุดออกมา ตอนนี้เวลาแกะออกมาเนี่ยจะมีปลายลวดโผล่ออกมานิดนึงนะครับ บางทีแล้วแต่บางท่านก็ไม่ซีเรียสก็ปล่อยไปแต่บางท่านเขาก็ตัดเลาะให้มันสั้นลง นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ไม่มีถูกไม่มีผิด เสาที่ออกมาเขาก็จะต็อกรอไว้ตรงนี้ก่อนเป็นช่องใครช่องมันนะครับเดี๋ยวพอได้ครบจำนวนก็รัดแล้วก็ยกขึ้นไป นะครับตัวโต๊ะนี่แหละ ก็เวลาผ่านการใช้งานครับงานปูนก็จะเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนประมาณนี้นะครับทั้งคราบน้ำมันและคราบปูน ก็เดือนหนึ่งเคลียร์สักครั้งหนึ่งก็กำลังดี อ่าอันนี้ก็มาดูกันนะครับอ่าดูกันไปเรื่อยๆ ทำทุกวันครับอันนี้เป็นแผ่นปูนด้วยนะครับปูนที่ทำค่อนข้างจะ แข็งเลยนะครับ เนี่ยครับสำคัญคือเราต้องปาดผิวให้มันเรียบนะครับไม่เห็นสันเหล็กนะครับขอบเสาจะได้ คมอย่างนี้ขอบเสาจะได้คมงี้ไม่เป็นแผล มาดูกันต่อที่โต๊ะตัวที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่สอง สิบสองเมตรเหมือนกัน ลูกค้านี่ครับใช้กิฟล็อก ที สิบสี่ นะครับสี่มิลใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ลูกค้าเขามีกิฟล็อกอะไรอยู่แล้วโอเค ก็ต่อไปครับไปดูครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง วางสับวางกันอย่างนี้เลยครับเนื่องจากพื้นที่จำกัด ไม่ได้วางต่อกันไม่พอนี่ก็เป็นตัวที่สามนะครับสามนิ้วสิบสองเมตรตัวที่สาม อ่า และนี่ก็ตัวสุดท้ายครับสามนิ้วหกเมตรนะครับตัวที่สี่ เป็นตัวตัวแรกที่ลูกค้าสั่งมาลองแบบก่อนแล้วโอเคจึงสั่งขยายแบบออกมา ตัวนี้พิเศษอย่างครับติดมอเตอร์เขย่า ใต้แบบหล่อเลยนะครับก็คือคานเขย่าของผมนี่แหละ ลูกค้ามาคว่ำแล้วก็ ติดไปใต้แบบหล่อเลยไม่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วนะครับ โอเค นี่คือตัวเสารั้วที่สต็อกไว้ครับรอจะส่ง โอเคโหเพียบเลยนะครับ กำลังผลิตเดิมนะครับสามร้อยสิบห้าต้นต่อวัน นะครับทีนี้เพิ่มตัวใหม่เข้ามาอีกนะครับ อีกสองชุดนะครับสามนิ้วสิบสองเมตรเนี่ยชุดละเก้าสิบต้นนะครับบวกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับ โอ้ทีนี้การผลิตเยอะมากนะครับ เออเป็นเท่าไหร่ล่ะ สามร้อย ดูนะครับตัวตัวใหม่ข้างนอกนู้นนะ สามร้อยสิบห้านะครับบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ กำลังการผลิตนะครับจะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบห้าต้นต่อวันโอเค ก็โดยประมาณนี้ครับ ก่อนกลับครับมาดูภาพมุมสูงนะครับอ่าว่าแบบหล่อของเราเรียงเป็นไงบ้างนี่ผมยืนอยู่บนกองเสารั้วเลยนะครับ ที่รอจะส่งโอ้โหอย่างเยอะครับอย่างเยอะนี่ลูกค้ามีทำงานแผ่นพื้นด้วยงานเสาเข็มด้วย อ่านี่ครับโต๊ะของเราตัวแรกตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สอง สามเรียงสลับกันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้สวยงามครับ ต่อมานะครับก็มี ด้านนอก ด้านนอกอีกสองชุดนะครับ เนื่องจากลายการผลิตข้างในนี้เต็มแล้ว ก็ เรียบร้อยครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกันด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับแบบหล่อคอนกรีตอันแรงนะครับก็วันนี้พามาดูยืนยันนะครับว่าตัวแบบหล่อของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเสารั้วลวดหนามเนี่ย ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เสารั้วหนามมีความต้องการในการตลาดเยอะนะครับในสำหรับพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรรมต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับมีความต้องการสูงนะครับ พอลูกค้าท่านนี้นะครับกำลังผลิตวันละสี่ร้อยเก้าสิบห้าต้นเลย นะครับ ถ้าไม่มีความต้องการสูงนี้ไม่สามารถสั่งแบบหล่อขนาดนี้ได้แน่นอนนะครับท่านใดก็ที่ทำร้านวัสดุก่อสร้างหรืออยู่ในพื้นที่ เกษตรกรรมที่ว่า สามารถจะผลิตพวกเสารั้วลวดหนามนี้ได้ลองผลิตดูลองสั่งไปดูนะครับเพื่อทดสอบตลาดในพื้นที่ของท่านดูนะครับว่า ได้รับความนิยมไหมนะครับแล้วค่อยขยับขยายเพิ่มแบบหล่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ